หน้าห้องทำงานของพ่อเลี้ยง มีคนเฝ้าอยู่2 คน แล้วจะลอบเข้าไปยังไงวะเนี่ย มีอะไรกับผมเลยครับคุณเขี้ยว
นี่อะไร
ผมก็แค่วาดภาพเล่นนะครับ
เองนี่มันชอบขีดเขียนจริงๆเลยนะ เอาตัวมันไป
อะไรกันครับพ่อเลี้ยง
ยังไงผมก็มั่นใจว่าไอ้ยอดคือคนทรยศทำไมพ่อไม่ปล่อยให้ผมจัดการมันสักที
ก็น้องสาวเองมันบอกว่าไอ้ยอดอยู่ด้วยตั้งแต่เช้าจะให้พ่อทำยังไงฮะ แกพักเรื่องไอ้ยอดเอาไว้ก่อนได้ไหม ตอนนี้เราต้องเร่งจัดการไอ้เสียธนงกับลูกสาวของมัน
ก็ดีเหมือนกันครับพ่อ ผมจะได้รวบหัวรวบหางไพลินสักที
ถ้างั้นเองก็ขนคนไปปล้นบ้านมันซะเลยคืนนี้
ได้สิครับ
ให้มันรู้ว่าใครที่มันกล้าลูบคมฉันมันต้องได้รับโทษอย่างสาสม สารวัตรเอาสมุดเล่มนี้ไปจากหน้าฉันสักทีได้ไหมเห็นแล้วของขึ้น
ได้ครับ พ่อเลี้ยงครับ ผมว่าผมมีหลักฐานเอาผิดไอ้คนทรยศแล้วนะครับ คืนนี้พ่อเลี้ยงบัญชาจะปล้นงานทำขวัญข้าว
เอ็งทรยศข้าได้ยังไงฮะไอ้ยอด
ผมไม่ได้ทรยศนะครับ
เอ็งจะปากแข็งอีกเหรอ
เอ็งเป็นคนส่งข่าวบอกนางไพลินใช่ไหม ตอบมาสิไอ้ทรยศ
ผมไม่ได้ทรยศนะครับพ่อเลี้ยง
เฮ้ยจับมัน
ทรมานมันให้มันคายความจริงออกมาให้หมด
ครับได้
มาเลย
ไง
อะไรนะสี ยอดน่ะเหรอโดนทำร้าย แกแน่ใจนะสี
แน่ค่ะแต่ คุณหนูอย่าบอกว่ารู้จักสีนะคะ
ยอด
ฉันจะถามแกอีกครั้งว่าแกทรยศฉันเพื่อหวังอะไร
ผมไม่เคยทรยศนะครับพ่อเลี้ยง
ยังจะปากแข็งอีก เขี้ยว เดี๋ยวกัน ไอ้ยอดมันมีของดี ยิ่งทำร้ายมันเราก็จะยิ่งเจ็บตัว
หยุดนะเที่ยว ยอด เจ็บมากไหมยอด จองเจิดปลดโซ่เดี๋ยวนี้
น้องกิ่งแก้วทำอะไร
พี่เขี้ยวนั่นแหละทำอะไร พูดกันดีๆก็ได้ ทำไมต้องทำรุนแรงด้วย
ไอ้ยอดมันเป็นคนทรยศ มันโดนแค่นี้มันไม่สะสมอย่างที่มันทำหรอก
ยอดทำอะไร
จงเจิดปลดโซ่ไอ้ยอดออกไปก่อนแล้วเอามันไปขังไว้ฉันจะสอบสวนมันเอง
ทำไมต้องขัง
สารวัตรธนู พากิ่งแก้วออกไปก่อน
ครับพ่อเลี้ยง ไปครับคุณกิ่งแก้ว ไปเลยครับ
ตายเถอะยอด
พอได้แล้วเชียว พักเรื่องไอ้ยอดเอาไว้ก่อน คืนนี้เรามีเรื่องต้องไปล้างบางไอ้เสียธนงให้มันสิ้นซากแล้วค่อยกลับมาจัดการกับมันก็ไม่สาย ครับพ่อ งานนี้เราต้องมีมือพระการเข้ามาช่วย ไอ้จงไอ้เจิด ไปตามเสือเหมมาพบข้า
เก่งมากเลยมะลิ
โอ้ยไม่ต้องบอกอะข้าก็รู้ นี่ทีนี้ตาเองบ้างข้าจะได้รู้ว่าสิ่งที่ข้าสอนเองไปอะ เองจดจำได้หรือเปล่า อย่างนั้นแหละ
เองสองคนทำอะไรกันอยู่อะ
ข้าก็สอนไอ้ยอดสะเดาะกุญแจนะสิเผื่อว่าวันไหนมันต้องใช้ตอนที่เข้าไปในบ้านในพ่อเลี้ยงบัญชาน่ะ
นี่ไอ้ยอด ถ้าเองเรียนสะเดาะกุญแจจากนางมะลิ สักวันหนึ่งเองต้องกลายเป็นหัวขโมยเหมือนกับมันนั่นแหละ
อ้าวลุงทำไมพูดแบบนั้นน่ะ แน่จริงอะมาแข่งสะเดาะกุญแจกันไหมล่ะ ไหน ลุงลองสะเดาะกุญแจให้ข้าดูเป็นขวัญตาหน่อยสิ ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าจะเก่งที่ปากพูดหรือเปล่า เฮ้ย
ออกแล้ว ตกลงเองจะเรียนสะเดาะกุญแจจากนางมะลิหรือกับข้า
ข้าเรียนด้วย
คืนนี้เนี่ย ข้าจะปล้นบ้านเสี่ยธนง และข้าก็จะจับไพลินทำเมีย แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยข้าจะมาบอกเอง ว่าข้ากับไพลินเนี่ยมีความสุขกันมากขนาดไหน
ดีจริงที่เสือเหมยอมมาตามคำเชิญ
เพราะข้ามีธุระสำคัญกับคนของพ่อเลี้ยงไง
ถ้าเป็นนายยอดเสือเหมไม่ต้องเป็นห่วงเลย ฉันจับมันขังเอาไว้ละรอให้เสร็จธุระจากฉันแล้วเสือเหมจัดการมันได้เลย